ไม่เข้าใช่ไหม กูเห็นจรวดก็ว่าเอ้ยไอคิวเว้ยไอคิวสักทีไอ้สัส
เออ เหี้ย
กดล็อก BM33 ดีไหมวะ มี M23 ก็ใช้ได้อยู่ดี
เอา DM33 เชียร์กู
เอาผมไปเลี้ยง
เอาที่ดับเพลิงมาดีกว่า
อะไรนะ
เอาผมไปเลี้ยง
ไม่เอา
เบียด เหนื่อยขี้เกียจ
เนี่ย ขนาดเพื่อนยังปฏิเสธ เอาอะไรกับการหาแฟนวะ
เรื่องของมึงเลยกูไม่สงสารมึงหรอก
เหี้ย ไอ้คำพูดที่เคยเหี้ยเลย
หนึ่งในงานอดิเรก ดูแลพางคนอื่น
จิงโจ้เฮ้ยเหี้ยหน้ารถถังแม่ง
อยู่ไหนมึงเกิดไหนกันนะ
ซ้ายของแมป
เกิดซ้าย
<coughs> น่าจะโดนซูยิงไปแล้วน่าจะโดนมิกยิงไปแล้วเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ โนฮอขวา IIT ล็อกยิงมัน มึงมี IIT นะล็อกมันได้ อินเทอร์เน็ต F
คอปบาแม่งบินปาดเกือบแล้วมึงเอ้ย แม่งบินปาดกล้องมาดีเลย
เกือบตายเลย เอามือถือเข้าแป๊บหนึ่ง ฮัลโหลครับ
Buddy joined your channel.
ครับ
ครับ
อะไรนะครับ
พิซซ่าหมดแล้วครับ
อาจจะครับผม
อืม
มีอะไรหรือเปล่าครับ
จะเปลี่ยนเป็นเปปเปอโรนีซอสเนื้อไหมครับ
ครับ
อะไรนะฮะไม่มันไม่ค่อยได้ยิน ครับ
โจโนโนไอ้เหี้ย
อ๋องั้นเดี๋ยวผมสั่งเลยแล้วกันครับโอเคโอเคโอเค
เอาเปปเปอโรนีซอสเนื้อนะ
ได้ครับ ครับครับครับ
โจโน่
เป็นควยอะไรสัตว์
ยังงงเลย
เนี่ยเกิด
ไอ้เหี้ย
เพราะมึงเป็นคนอย่างนี้ไงถึงไม่มีคนรักมึงไง
อ้าวปวดหลังเลย
เออเพราะมึงเป็นคนอย่างนี้ไงถึงไม่มีคนรักมึงอ่ะก็สมควรแล้วแหละที่เพื่อนก็ไม่รักแม่ก็ไม่รักไอ้เหี้ย ไม่ต้องเมียไม่รักนี่ไม่ใช่เรื่องแปลกเลย
โอ้โห
อ๋อกูว่า ในใจแมวมันก็คงไม่รักมึงเหมือนกันอ่ะมันก็แค่อุ่นดีเฉยๆ
อันนั้นมันก็ปกติอยู่แล้วหรือเปล่า
เออ เย็ดแม่เกิดมาแม่ง
ถ้ามันรักเราเนี่ยมันไม่ปกติ ภาษาพม่าไม่เป็นวะ
เออก็กูว่า แม่งต้องใช่แน่ๆเลยเฮียโนะมันต้องเป็นคนพม่าแน่ๆมึงถึงไม่มีคนรักในไทยไอ้สัตว์
สัตว์
เขาอาจจะไม่ใช่พม่าก็ได้
เด็ก
ตอบเคม
โอ้คนไร้บ้าน
แต่เป็นคนอีสานชัวร์
ป่วยอะไรเด็กขี้เค็ม
มันคนอีสาน
ใช่ไหม
เป็นลูกคนอีสานครับแต่เกิดศิริราช
เฮ้ยเนี่ยของแท้ก็ถือว่าเป็นคนนนทบุรีไปแล้วไม่เป็นคนอีสานแล้วแค่มีเชื้อสายเฉย ไม่นับ
เชื้อสายอีสานครึ่งตัว
เนี่ยน้อง เดินเข้าไปบอกสเปิร์มเนี่ยน้อง ห้องทารกเนี่ยพี่เคยอยู่มาก่อน
โคตรเหี้ยเลยสัส
ต้องมาเอาดีเรื่องเฮียอะไรแบบนี้
ให้กูได้สักหน่อยเถอะกูขอร้องไม่มีอะไรดีอย่างที่มึงพูดแหละ
มันเล่นหมดตอนนี้ไอ้เฮียมันเล่นกูเอาหมดอ่ะ
สรุปเอาไหมเปปเปอร์โรนีซอสเนี่ย
เออ กูเอาไปยัดปากมึง กูต้องสั่งก่อนที่แบบเขาจะออกมาส่ง เพราะว่าเขารออยู่เฮีย ซันไบต์แล้วกันนี้อยากแดกซันไบต์ เขาถึงขั้นคือเซเว่นแม่งรู้จักกูถึงขั้นว่าแบบบ้านกูสั่งข้าวเสร็จใช่ปะแล้วแม่งแบบ เขาโทรมาถามเลยว่าน้องจะสั่งด้วยไหม อย่างเฮีย
เราคือครอบครัวเดียวกันแล้ว
มึงสั่งบ่อยแหละ
เออบ้านมีบ้านเดียวด้วยแถวนี้ไอ้สัตว์ เฮียมึงดูพวกมึงวิ่งกันดิแล้วดูกูดิ
Hit maneuver
ไอ้เหี้ย
มูชิมูชิถอยหลังถอยหลังเบียดมันเบียดมันเบียดมัน
แม่งไปแม่ง ไปไหนสัส
หน้าสุดรถแม่งเสียหาย ออกเข้าใจทุกอย่างละ เฮ้ยไม่คุยห้องตายเฮ้ยเฮ้ย
ยิงไม่
เด้งมันยิงเด้งมันยิงโอ้มันยิง อยู่แล้วเรื่องมึงอะ
ไอ้เหี้ยมันยิงบัลลี่เด้งมันยิงตัวอ่ะ เออนู้น11 นาฬิกา 07ไว้หน้า12 12 12ไอ้เหี้ยทำไม ปืนมึง
แม่ผมยิงปาดอย่างนั้นเอง Highway to the Danger Zone
เกิดไม่ได้ละเอียด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮอยแม่งยิงจรวดใส่ นก แตก
Nice
ไอ้โน่
อะไรอะไร
3 นาฬิกาซื้อที่เข้า มันวิ่งผ่านวิ่งผ่านมึงไปไอ้ยี่สวนเป็นเพื่อนเลยนะ มันบินไป F ไปหา F15 แล้วน่ะ มีอีกลำนึง หน้ามึงเลย
ไม่มีจรวดเอ้า
แก๊สอย่างนี้ไปโง่ ขนาดโนเห็นไหม มึงบินสูงไม่ได้นะแคนเซียล็อกมีอยู่
On target
ซู29ไป20เปิด air brake สวยซู27
กู dogfight กับมิกอยู่
ไม่ชิพนันกับกูปะมิกชนะ ไม่สู่27เลย
ไม่รู้กูออกมาแล้ว
อ้าววูบเว้ย
มัน lost control อะ คือกู stuck กันดิ โน2 นาฬิกา
กูเจอแล้ว
โอ๊ย
กัดก้า อ้าว โอ้อุตส่าห์ยิงทาราก้าพัง
ไปเอ
Let's go
<laughs> วิ่งเอทิ้งเลย
จุดไหนที่แม่งตายง่ายๆกูไปจุดนั้นแหละ
<laughs> บี ตายง่ายสุดละ
ใช่เหรอ
เอก็ตายง่ายบีก็ตายง่ายตายง่ายสุดใช่ไหมไปเลยวิ่งตรงไปเลย
อ๋อ เอาได้ไป
ตาย
ไม่เอาไอ้
ซี
แน่นอน
เหี้ยกูจะไปเอ
กูจะไปซีอะ
ลงไปตีเลยตายแน่นอน
โอ้ยเอ้ยทีเพื่อนกูแต่ละคนแม่งสมองที่หาย
<laughs> ถอดสมองเล่นเนี่ย
ไปเจ๊ก กูได้ต้นไม้คริสต์มาสต้นหนึ่ง
Gunner commander กูตาย
แตกฟัง เจ๊
เอ่อ เกิดปัญหาขัดข้องนิดหน่อย บกพร่องที่ตัวนักบินขอกลับฐานกัน
โดนปีกแตกเลย
ใช่ใช่ ขอกลับฐานก่อนเกิดปัญหาบกพร่องที่ตัวนักบิน
โอเคมันยิงใส่กู เบลียด โอ้ยควาย
โอ้ โอ้ เฮ้ยนะ
นะ
มองไปที่ซากหนึ่งในนั้นไม่ใช่ซาก มันหยุดไม่ได้ มันติดเป็นโรคไปแล้วตอนเนี้ย คือแบบมันถ้ากูไม่พูดมันก็จะติดอยู่ในหัวเหมือนมันแบบมันนึกมุกอะไรออกอ่ะ แต่มันไม่ปล่อยออกไปอ่ะ ช่วยกูด้วย กูโดนคำสาป
ดอยช์แลนด์
เรียบร้อย
มันเสียไอ้เหี้ย
เฮลิคอปเตอร์210
210นี่จุดเกิดมันป่ะ
ทีม
จรวด
คือเข
เรามีเออยู่
ยิงมาแล้ว
็มทิศเครื่องบินไม่มีบอกกูที
ก็210
มันไม่มีเข็มทิศ
เอ่อ ซาเวต ก็210ซาเวต เอ้า
มึงเข้าใจไหมเนี่ยว่าเครื่องบินมันไม่มีเข็มทิศกูไม่รู้ว่าเซาเวสอยู่ไหน
มึงก็ใช้มึงก็เปิด M ดิกด M ดิแล้วดูแผนที่อ่ะ
เปลี่ยน
มันยากอะไรวะ เข็มทิศที่แม่งก็มีมันก็เข้าโหมดไอ้หน้ากล้องห้องนักบินไปดิ
โอ้ยเหี้ย มันมีฮอ3ลำ
ตะกี้นี่กูแบบปรบมือเลยปรบมืออย่างแรงอ่ะเจ็บมือ
โอ้
ที่ทำเรือประมงนี่หว่า
ใช่เหรอนพต้น คุณพูดอะไรผิดหรือเปล่า คุณหมายถึง เป้าหมายเพื่อลดจำนวนประชากรของมนุษย์หรือเปล่า
คือ ผมเผลอจมเรือประมงของอังกฤษสัญชาติอังกฤษไปลำหนึ่งน่ะ
ทำดีแล้ว
อะไรอังกฤษจะได้เข้าร่วมสงครามไว
แต่ผมบัญชาการเรือที่คือโรเอเรือที่คือโรกาแล้วเพิ่งจมเรือดำน้ำโซเวียตไปลำหนึ่ง
ๆเบลอ
เอาตอร์ปิโดยิงเรือประมงไง
อังกฤษ อังกฤษหายสกอตแลนด์อยู่กูยอม
ไปอยู่ตรงนั้น
เออนั่นแหละ
เจอละ ไอ้เหี้ยมึงวิ่งยิงกูเลยนะ
เขาให้ยิงจรวดใส่ทำไมต้องยิงป้อมใส่
ไอ้สัตว์
<laughs>
ยิงต้มใส่พ่อทำไมกูยังเกิดได้
โอ้ไม่รู้เหมือนกันกูก็ยังเกิด
โจโน่
กูไม่ได้คิวสักคันเลยล่ะ
ได้
โจโน่ผมเจอเรือเยอรมันตะวันออกยิงแล้วเหรอ
เดี๋ยว ไม่ สิ่งที่คุณต้องยิงคือ อังกฤษ
ไม่แถวนี้ไม่แต่เรือเดนมาร์กกับเยอรมันตะวันออก
เดนมาร์ก
ว่าแต่เรือเยอรมันตะวันออกมาทำอะไรในนอร์เวย์
ไม่ใช่เรื่องปกติอะ
ขายปลาเปล่า
ไปยิงปลาเรือประมงแซลมอน
เตอเตอเตอเดอเดอเดอ เตอเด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 อเตอเดอเตอเตอเดอ เตอเดอเตอเดอเดอ
แม่งเอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันพุ่งลงอ่ะ ไอ้เหี้ยแล้วทำไมจรวดมันพุ่งลงอ่ะ
อะไร ไอ้เหี้ยรถเหี้ยนี่อีกแล้วเหรอ เว้ย
เหมือน <laughs> เริ่มมีปัญหาทุกคนเลยสัส
เชียละเชียละเชียละ เอาจริงดิยิงก่อนแต่กูตายไงสัตว์ ไป
ในจอผมไม่เห็นยิงเอาไป
เวย ไม่เห็นใช่ไหม
ปิง
ปิง
แต่จอกูแม่งขึ้นแม่งยิงไปแล้ว <laughs> ไม่ได้เล่น
ไปเฮียกลับลง